มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษา ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เหรียญหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญหล่อนะครับอันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีมูลค่า สูงนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับอันนี้นะครับ เป็นที่นิยมนะครับของจังหวัดสุราษฎร์เลยนะครับ เลขยันต์อักขระอะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายตื้นนะครับเป็นการหล่อโบราณนะครับ ผิวกระแสน้ำทองนะครับของเหรียญหล่อนี้นะฮะก็จะเป็น เหรียญหล่อโบราณน้ำทองนะครับอันนี้นะครับ เป็นที่นิยมนะครับของ เหรียญทางใต้เลยนะครับ สร้างในพ.ศ. 2470 นะครับ เหรียญนี้มีความ <coughs> พุทธคุณเด่นในด้าน คงกระพันชาตรีนะครับ การเคี่ยวงา การคุณใสนะครับ ก็พุทธคุณนี่ ครอบจักรวาลอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ ล้อมรอบด้วยยันอักขระนะครับ ตรง องค์หลวงพ่อนะครับ นั่งในท่าสมาธิขัดสมาธิราบนะครับมือสองข้าง แตะที่หัวเข่านะครับ เป็นเหรียญที่นิยมมากนะครับอันนี้นะครับ เป็นหล่อโบราณ นะครับ ก็ <coughs> วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษาดูนะครับ รูปร่างหน้าตาก็เหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สังเกตตรงที่หน้าพระพักตร์ของหลวงพ่อนะครับก็จะมี หล่อไม่เต็มนะครับคล้ายๆจะเป็นแม่พิมพ์แตกนะครับหล่อไม่เต็มนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่สุดยอดนะครับ ก็มีความยินดีที่มาให้เพื่อนๆได้ศึกษาได้ชมนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางนึงนะครับได้ ให้เพื่อนๆได้มาดูนะครับ ว่าเหรียญ2470หน้าตาแบบนี้นะครับรูปเหรียญหน้าตาก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ได้ศึกษาได้ชมไว้นะครับ เผื่อจะได้ไม่ผิดพลาดเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับฟ้าใหม่อมูเลตด้วยครับ ขอบคุณ